กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาฮะวันนี้มาดูเจ้ายีราฟซิ่ง 2026 คันนะครับคันนี้เป็นสีเทาเอลบูทนะฮะเป็นเกรดตัว Z นะครับตัวยกสูงเกียร์ธรรมดาราคารถ 952,000 บาทครับถ้าเอาสีขาวมุกจะเป็น 959 นะมาครับมาดูความหล่อเจ้าคันนี้กันก็หน้าใหม่แล้ว 2026 นะที่เราเห็นกระจังหน้าอยู่ตอนนี้นะจริงๆไม่ได้ออกสีน้ำตาลนะครับอันนี้จะเป็นสีบรอนซ์ตัดสีเทาเนาะแล้วก็ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ครับมีไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันแล้วก็ไฟ daylight อยู่ในโคมมีระบบการลืมปิดไฟอัตโนมัติมีระบบ Follow Me Home นี่ตัวใหม่เขาจะมีเส้นสายตรงนี้ นะครับเพิ่มสีสันเข้ามาในข้างในเนาะแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED แล้วนะครับสำหรับตัว Z เนี่ยแล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับเจ้าคันนี้ที่เห็นหล่อๆแบบนี้นะครับมีการโหลดจัดทรงนะครับหน้า 1 หลัง 3 นะครับนี่ก็จะได้ทรงแบบประมาณนี้เลยนะครับก็หน้าหลังเนี่ยทรงเสมอกันนะครับจะออกเป็นทรงหน้า 1 หลัง 3 ประมาณนี้ตัวล้อเนี่ยลูกค้าใช้เป็น Mac TE 37 SUV นะครับเป็น Mac TE 37 ก้านยกเนาะสีดำเงา นะครับแล้วก็ใช้ยาง Lenso นะครับ265 60 18 นะครับนี่ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ลูกค้าบอกว่าเน้นดำดุคลีนคลีนก็ไม่ใส่ฝาครอบเบรกแล้วก็ใช้เป็นน็อตเดิมเนาะนะครับฝาปิดดุมตรงกลางเป็นสีดำนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็น strut ปรับเกลียวนะครับเป็น strut ปรับเกลียวนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับนี่ถ้าถามความห่างก็ตีซะ1ฝ่ามือ ประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลัง ก็ 1ฝ่ามือเช่นเดียวกัน นะครับ นี่สำหรับด้านหลังนะครับของเจ้าคันนี้ก็จะออกเป็นรูปทรง ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า ถ้าท่านใดนะครับอยากได้รูปทรงแบบนี้นะครับก็โหลดหน้า1หลัง3แล้วก็เบอร์ยางเนี่ยลูกค้าใช้เป็น265 60ขอบ18นะครับเป็นยาง ขนาดเท่าของเดิมโรงงานเนาะขนาดแม็กก็เท่าของเดิมโรงงานนะแต่ว่าแม็กตัวนี้เขาจะมีความกว้างมากกว่าแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าใครอยากใส่ล้อนะครับแล้วให้ ยื่น นะครับนี่ TE 37นี่เขาก็ล้นๆให้เหมือนกันนะครับเป็นปริ่มแก้มยางให้เลยนะครับดูมุมนี้เผื่อแสงไม่กระทบจะมองเห็นชัดกว่าเห็นไหม นะครับนี่จะประมาณนี้เลยนะครับก็ ทรงสวยทรงสวยนะครับทรงนี้ก็หลายท่านชอบทำกันเนาะตอนนี้เป็นทรงยีราฟแคะเอาตัวสูงมาโหลดเนาะ ก็อันนี้จะเป็นบันไดข้างตัวใหม่ด้วยของ 2026 นะครับตัว ผมว่าบันไดข้างตัวนี้โอเคอย่างนึงนะทุกท่านเวลาแต่งออกมาแล้วมันรู้สึกกลมกลืนแล้วมันรู้สึก match เข้ากันคือแบบไม่ต้องถอดบันไดก็ได้ถ้าเป็นยีราฟแคระเนาะ นะครับมีโลโก้ Highlander ชุบโครเมียมนะครับที่ปัดน้ำฝนมีตัวฉีดน้ำบริเวณก้านปัดมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมเนาะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับมาให้หมดนะครับแล้วก็อันนี้เปิดฝาถังน้ำมันด้านซ้ายนะครับฝั่งคนนั่งนะ นี่ฝั่งคนนั่งคือฝั่งนี้เราจะเรียกว่าด้านซ้ายถ้าฝั่งคนขับเราจะเรียกว่าด้านขวาเนาะน้ำมันที่เติมได้ก็นี่ครับ B0 ถึง B20 ดีเซลนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 แล้วนะครับยูโร 5 เรียบร้อยแล้วนะครับฝาถังเราจะเปิดจากด้านในออกมาจะไม่เหมือน MU-X นะ MU-X เนี่ยแค่ปลดล็อกประตูแล้วกดเด้งเขาจะออกเลยนะครับแต่อันนี้เราต้องกดจากด้านในนะครับ กับกระบะ liner ติดตั้งเรียบร้อยครับมีกระจกไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับนี่จะเป็นไฟท้ายตัวใหม่แล้วซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าเจ้าตัวไฟท้ายเนี่ยเลนส์เขาจะเป็นเลนส์ใส เลนส์ใสเห็นไหม นะครับจะแดงก็แต่เมื่อเหยียบเบรกหรือเปิดไฟหรี่เท่านั้นนะครับถ้าจอดอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราให้ลงมุมมองเนาะเมื่อก่อนใครที่แต่งรถเนี่ยเขาชอบลักษณะไฟแบบนี้มันเหมือนไฟแต่งอะไรเงี้ยคือถ้าไฟเดิมโรงงานมันจะต้องเป็นแดงๆใช่ไหมแต่อันนี้เหมือนไฟแต่งแล้ว อารมณ์ประมาณนั้นเป็น LED นะครับกันชนท้ายนะครับเป็น2ขั้นบันไดนะของ Isuzu ก็เหยียบขึ้นลงง่ายขึ้นลงสะดวกเนาะแล้วก็มีลวดลายตรงนี้มาให้นะครับ มือเปิดฝาท้ายเป็นชุบโครเมียมมีกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Isuzu D-Max โลโก้ตัวรถนะครับเป็นชุบโครเมียมมาให้เลย นะครับนี่ทรงด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเปิดไฟสักนิดนึง มุมนี้จะมืดหน่อย นะครับทรงรถก็ประมาณนี้เลยสวยไหม นะครับก็ถ้าใครชอบยีราฟแคะนี่ก็หน้า1หลัง3ได้นะครับทุกท่านนะ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกเนาะ นะครับ เปิดประตูมานะครับ อันนี้เป็นของที่แถมให้ลูกค้าแต่ลูกค้ายังไม่ติดเซลล์ต้นก็เลยใส่รถไว้ให้ นะครับเป็นเบาะหนังนะครับวัสดุก็เป็นเบาะหนัง Coolmax เลยนะในเกรดตัว Z แล้วก็ แอร์นะครับแถวหลังมีมาให้ช่องเสียบ Type C นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มีมาให้เนาะแผงประตูก็เป็นบุนุ่มนะครับเป็นหุ้มหนังนะแล้วก็ ตัวแผงตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับตรงนี้ก็จะมีตัดสีบอลอะไรพวกนี้มาให้เรียบร้อยหมดนะครับส่วนภายในด้านหน้านะครับต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยพื้นฐานให้มาครบแน่นอนเนาะเบาะปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้กุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมยนะครับมีมาให้หน้าปัดเรือนไมล์ขนาด7นิ้ว นะครับหน้าปัด 7 นิ้วนะสำหรับรุ่นนี้ดูการแสดงผลการสิ้นเปลืองน้ำมันดูข้อมูลต่างๆได้ครบถ้วนหมดหน้าจอครับพร้อมกล้องถอยนะครับรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เกียร์นะครับในรุ่นนี้ที่ลูกค้าผมซื้อเนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็มีราคา 991,000 นะครับคอนโซลต่างๆบุนุ่มหุ้มหนังหมดเบาะหนังเนี่ยในหลายคลิปเซอร์ต้นจะพูดว่าเบาะหนังอีซูซุเห็นอย่างนี้นะครับลองมานั่งดูนะครับนั่งสบายมากเบาะมีขนาดใหญ่โอบรัดเอวนะครับเลี้ยวโค้งช่วยกระชับร่างกายทำให้เข้าโค้งขับรถได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับนั่งสบายแน่นอนเนาะมีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมีปุ่มบำบัดไอเสียเครื่องยนต์ยูโร 5 แล้วก็นี่เลยเดินทางไกลนะครับลดอาการเมื่อยล้า cruise control มีมาให้นะครับในรุ่นนี้มี cruise control มาให้เนาะวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับถุงลมนิรภัย 1 คู่หน้านะครับแล้วก็ถ้าสังเกตตั้งแต่พื้นยันเพดานเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับออกโทนสีดำที่บังแดดมีกระจกมีไฟสีดำกล่องใส่แว่นตาไฟส่องแผนที่เป็นสีดำแล้วก็ลำโพงเนี่ยของรุ่นนี้นะครับจะมีด้านบนเพดานหลังคาด้วยนะครับก็เป็นเขาเรียก surround sound อะไรประมาณนี้นะฮะนะก็เป็นไงได้ออปชั่นประมาณนี้นะครับที่ทุกท่านได้ใช้งานจริงๆถือว่าคุ้มไหมในเกรดตัว Z เนาะเพราะต้องบอกว่าราคารถยังไม่เกินล้านแล้วก็ความสวยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรองตัวท็อปเลยเหมือนกันหมดเลยไฟหน้า LED หมดไฟตัดหมอก LED นะครับเซลต้นว่าคุ้มนะครับลองดูครับเผื่อใครอยากได้ทรงแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถทักหาเซลต้นได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาเนาะดาวเริ่มต้นก็ 40,000 กว่าบาทนะครับก็ออกรถได้ราคารถตัวสูงของเราจริงๆมีตั้งแต่เกรดตัว L 885,000 นะแต่ถ้าใครชอบตัว Z ก็ยินดีครับทักมาได้เลยนะยินดีให้คำปรึกษาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ